เฮ้ย มีเสียงด้วย โอ้ โอ้ มีเสียงด้วยทุกคนทีนี้กล่องอะไรเหมือนจะเป็น treasure map มั้งโอเค ผมค่อยมานั่งเก็บทีเดียวโอ้ สวยนะเนี่ย เอ้ย ใช้ได้ใช้ได้ เฮ้ย ไม่ไม่ไม่แรงมากแต่ เออ มันเป็น limited อะนะ แนะนำว่าให้มาทำกันนะครับทุกคน เออ กดผิดเลย <laughs> เออ เรือใช้ได้ดี เออ สวยสวยเออ แต่ก็ช้า ห้าสิบห้าเองเออ ถือว่าช้า ช้ามากเลยแหละ ก็เน้นสวยงามว่าเน้นสวยงาม โอเค เดี๋ยว อาจจะ พอหอมปากหอมคอกันแล้วทุกคน
Can make me move. You, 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 you can make me move. Can make me. You, you, you can make me move.
โย สวัสดีท่านผู้ชมท่านนะครับ ผมอยู่กับผม AgainDark นะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox ในแบบ Fisch กันอีกแล้ว เย้ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำอ่า มันมีอัปเดตมาใหม่ก็คือ จริงๆผมพลาดพลาดเองนั่นแหละ เมื่อวานผมจะ ลงลงคลิปนี่แหละ แต่ลืมให้โค้ด ผมลืมให้โค้ดเออในช่องชุมชนนะ ขอขออภัยด้วยมันจะได้อีเวนต์เบ็ดฟรีตัวนี้มาใส่โค้ดก็น่าจะหมดไปแล้ว จะได้เบ็ดตัวนี้มาผมขอโทษด้วยลืม ลืมไป ก็จะสอนเอาเรือสองลำก็จะมีเรือลำนี้มันเป็นเรืออีเวนต์อ่าผมจะมาสอนวิธีการทำก็เราต้องทำยังไงเราวิธีการไปก็เอาแค่เอานี้ขึ้นมาแล้วกดไปที่เกาะใหม่เลยนั่นแหละ ไปเกาะใหม่เลยนี่เดินตามมาได้เลยมาเดินตามผมได้เลยให้เรามาเกาะใหม่เพื่อเราก็ มาทำการ คุยซานต้านี่มันจะมี Santa quest อ่าจะมีภารกิจกับซานต้าแล้วก็คุยไป กดข้อบน ปึ๊บ โอเคเขาต้องการปลา ก็อย่างแรกก็คือให้ไอซื้อเบ็ดเอ่อ Candy Cane Road ก็ไม่ได้อยู่ในนี้เอออยู่ห้องซานต้านี่แหละเดี๋ยวเข้ามาแล้วก็กดซื้อตรงนี้ได้เลย พันห้ากดซื้อได้เลย ส่วนอย่างที่สองเขาต้องการ ปลา ยี่สิบ ตัวก็ใครที่มีเบ็ดพวก Rod of the Depth อะไรอย่างนี้ก็ตกไปแล้วแป๊บเดียว ส่วนผมก็จะใช้เบ็ดนี้แล้วกัน Rod of Eternal King ถ้าใครอยากให้ผมรีวิวเบ็ดไอที่ craft ได้พวก Rod of Eternal King Rod of Fountain Fang นี่ ก็เดี๋ยวผมจะทำคลิปรีวิวให้ภายหลังนะครับ ถ้าใครอยากให้ผมรีวิวคอมเมนต์มาได้เลยอยากให้ผมรีวิวเบ็ดสองตัวนี้ มันเป็นเบ็ดที่ค่อนข้างจะดีเออผมชอบผมดีแล้ว ก็ตกตรงนี้เลยเราตกบริเวณนี้ได้เลยครับ ก็ตกไปเลย ยี่สิบตัว โอเค ไป ยาวๆ ที่ผมบอกว่าทำไมใช้ Rod of the Depth มันไวกว่า เพราะมันจะมีผีเนาะตกสามครั้งก็จะมันก็จะสุ่มจับปลาขึ้นมาได้เลย โอเคเดี๋ยวผมทำให้ดูเดี๋ยวผมใช้ให้ดู Rod of the Depth ผมอยู่ไหน Rod of the Depth Rod of the Depth ฉันอ่านี่ใส่ skin ทันนี้ผมใส่ skin จะเป็นสีฟ้าจึ๊บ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 ต่อไปต่อไปง่ายอย่างนี้แล้วกันความง่ายตกไปตกไปตกไป เอ้ยผมว่าเผื่อดูงี้ดีกว่าเออเผื่อดูเผื่อทุกคนดูเนี่ยพอรอบที่สามแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะไปเอาสุ่มปลาด้านล่างนี้ขึ้นมาอ่าลุ้นกันว่าจะได้อะไรพีคเลยนะจับนอสตาขึ้นมาเนี่ยพีคเลยนะตัวเบลเลอร์เลยนะอ่าปึ๊บอ่านี่มันก็จะเราก็จะนับนี่ที่ผมใช้อ่า Rod of ไอเออ Rod of Eternal of King เพราะว่าอ่าผมใช้เฮซี่มันไวดีมันมันตกปุ๊บแป๊บปั๊บเออมันแป๊บเดียวโอเคผมตกแป๊บเดียวไงผมตกปุ๊บตกปุ๊บขึ้นเลยตกปุ๊บขึ้นเลยจึ๊บจึ๊บโอ้ยยี่สิบตัวยาวๆไปเรียบร้อยเสร็จแล้วที่เรียบร้อยอันนี้ก็เสร็จแล้วเมื่อกี้นี้ผมได้อะไรไม่รู้โทเทมอะไรช่างมันละอ๋อหมายถึง complete quest โอเคก็กลับไปที่เดิมเลยโอเคผมขี้เกียจขี้เกียจโดดละว้าแม่งเลย <laughs> ขี้เกียจโดดละว้าแม่งไปเลยก็พอเราเสร็จ quest แรกปุ๊บเราก็ไปคุยเลยคุยซานต้าเลยซานต้าแป๊บเอาปุ่มวิ่งมาได้ไหม เริ่มอยากได้ปุ่มวิ่ง นี่เราเสร็จแล้วนี่เราก็จะได้ตัวนี้มาแล้ว ของเรือนี้เราจะได้เรืออันแรกมานะฮะ เราทำอีกรอบได้เลย เฮ้ยมีเสียงด้วย โอ้โอ้มีเสียงด้วยทุกคนทีนี้กล่องอะไรเหมือนจะเป็น treasure map มั้งโอเคผมค่อยมานั่งเก็บทีเดียวโอ้ สวยเนี่ยเอ้ยใช้ได้ใช้ได้เฮ้ยไม่ไม่ไม่แรงมากแต่เออมันเป็น limited แล้วนะแนะนำว่าให้มาทำกันนะครับทุกคนเราเดินตามผมมาได้เลยเอาอีกเรือลำนึงมาเดินตามผมได้เลยว่าไปทางไหน เหมือนให้ไปเอาของขวัญให้ เอลฟ์ตัวอื่นมั้งเท่าที่ผมอ่าน อันนี้ไม่แน่ใจว่าเดินตาม candy มาหรือเปล่าเนี่ยให้เดินตาม candy มาเดินตาม candy มา จะมีลูกอม ใช่ใช่ใช่เหมือนให้เดินตามนะครับ ลองเดินตามพวกนี้มา ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บนี่เออมันจะมีรอยเท้าใช่เดินตามมาได้เลย อ่านี่ไงเราจะเจอ เอลฟ์ตัวนี้เราก็คุยกับเขาเลย โอเค นี่ เราก็จะได้ quest มา อันแรกก็คือให้เราไปเปิดเครื่อง อ๋อ ไอเออเครื่อง อันนี้จะอยู่ตรงบ้านนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีนึงตอนถึง ให้มาตรงที่บ้านนี้เลยนี่มันจะอยู่ตรงนี้นี่ ไอตรงที่เราซื้อเบ็ดนั่นแหละ candy อ่ะ นี่บ้านหลังนี้นี่จำไว้นะทุกคนถ้าเรารับ quest ตรงตรงนั้นแล้ว นี่จะเป็นบ้านหลังนี้ นี่ให้เรามาอยู่ตรงเครื่องนี้ ถ้าผมจำไม่ผิดนะนี่ อ่านี่ให้เรากดคลิกครั้ง อ๋อกดครั้งเดียว กดครั้งเดียวแล้วก็ลากไปเลย นี่ กดครั้งเดียวแล้วก็ลากไป กดครั้งเดียวแล้วก็ลากไป ปึ๊บ เหมือน Among Us <laughs> โอเค เราก็จะได้ถุงนี้มาเพื่อไปตามหาเอลฟ์โอเค ไม่ยากครับ เอลฟ์ไม่ได้อยู่ตามเกาะทั้งเก้าเกาะเลยนะทั้งหมดเลย ผมจะพาไปแต่ละที่ว่าตรงไหนบ้าง เริ่มจากเกาะแรกเลย ก็ไม่ยากอยู่ตรงไหนวูดก็เดินมาทางเลี้ยวซ้ายแล้วก็จะเจอเอลฟ์เขายืนอยู่นี่ นี่เราก็กดคุยเขาเลย <laughs> ปึ๊บเราได้ตัวที่หนึ่งแล้ว ส่วนตัวที่สองแล้วก็เดินตามมาได้เลย เดินตามผมมาได้เลย ไปเกาะที่สองก็ตามผมมาได้เลยว่าจะไปมัชรูมอ่า เขาจะยืนอยู่หน้าเกาะอ่านี่ไงยืนอยู่นี่โอเค เราเจอเขาแล้ว โอ้โอ้โอ้เรือบักเรือบักโอ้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  นี่เราก็เดินถือมาเลย ต้องถือด้วยนะต้องถือตอนคุยด้วยนะครับ ปึ๊บนี่ตัวที่สองเรียบร้อย ปึ๊บ ต่อไปก็จะเป็น Snow Cap ไป เอ้ย Ancient ก่อนดีกว่าไป Ancient Snow Cap เกาะใหม่อะเกาะโบราณนะจะเรียกกันเกาะโบราณหรือเกาะ Ancient ก็ได้นะแล้วแต่ เฮ้ย นั่นไงแม่งเอ้ย
A few moments later.
แล้วมันไม่ใช่ แล้วมันไม่ใช่น้ำวน <laughs> มันไม่ใช่พวกแบบระเบิดอะไรอย่างงี้ไม่เป็นน้ำวนโอ้โห โอเคต้องเสียเวลาเสียเวลาว่าอีกแต่แล้วแต่ทุกคนแล้วแต่ส่วนผมส่วนตัวผมว่าอันนี้ได้เยอะดี ได้เยอะกว่าบ่อปลาทองอีก โอเค มาถึงแล้วเราก็เดินคุยเขาเลยนี่เราจะอยู่หน้าหน้าตรงน้ำตกตรงนี้เออน้ำตกตรงที่ฟาร์มเวลกันได้ครับ เรียบร้อยตัวที่สามเสร็จไปที่เรียบร้อยโอ้ my god เงินเปล่าๆทุกคน โอเค เกาะที่สามไม่เกาะที่สี่ก็จะเป็น Snow Cap ก็เลี้ยวออกมาได้เลย ทาง ด้านซ้ายของเกาะ Ancient นะฮะ อยู่ด้านซ้าย <coughs> ถ้าผมจำไม่ผิดมันจะอยู่ประมาณนี้ อ่า นี่ไง Snow Cap ไปไป มันอยู่ตรงไหนวะผมจำไม่ได้ Snow Cap ไอตัวเอลมันอยู่ไหนวะ อยู่ข้างหน้าหรืออยู่ข้างในวะ ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บนี่อยู่นี่อ่าอยู่ข้างๆคนขายนี่คน เอกเรือตรงนี้เลยนะนี่เราก็เดินมาคุยเขา <laughs> ปึ๊บเกาะที่สี่แล้วต่อไปก็จะไปเทเลไฟ เกาะที่ซื้อเบ็ดแม่เหล็กอ่าถ้าใครถ้าใคร เอาไปฟาร์มพวกหาเหยื่อเออนั่นแหละพวกซื้อเบ็ดแม่เหล็กกันนะครับ ไปเลยไปเลย เขาจะอยู่หน้าเกาะถ้าผมจำไม่ผิด ส่วนใหญ่จะอยู่หน้าเกาะมันหาไม่ยากนี่ไงอยู่หน้าเกาะเห็นผมเห็นหมวกแดงๆแล้ว นี่เขาอยู่นี่เลย <laughs> ปึ๊บเขาจอดเรือ คุยเขาไป เย่ ต่อไปก็จะเป็นเกาะโจรสลัดอะโฟร์เซเคน หรือโฟร์เซเคนภาษาอังกฤษนะ <laughs> เกาะบะหรือเรียกเกาะนี้ว่าเกาะบ่อปลาทอง <laughs> ที่ทุกคนตกกันนะฮะอ๋อนี่เขายืนอยู่ตรงนี้ นี่เขายืนตรงนี้ เอ้ยไม่ใช่ดิเราคุยเขาเลย ไม่มีเสียง โอเค แล้วก็ไปเกาะต่อไปได้เลยเกาะต่อไปก็คือลอริสเบย์นะฮะก็วิธีการมาแบบง่ายๆนะทุกคนถ้าจะมาเกาะลอริสเบย์แล้วให้เดินตาม candy มาเนี่ยไอ้ candy นี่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 มันจะมีแสงเราก็เดินตาม candy มาเรื่อยๆเลย เดินตามมาเรื่อยๆเดินตามมาเรื่อยๆทุกคน เดินตามมาเดินตามไปตามตามตาม อ๋อ อ๋อ น่าจะคราฟเบ็ดนี่ เดินตาม candy มาแล้วก็กระโดดมากระโดดมา ระวังตกนะทุกคน ตกนี่เรียบร้อยเลยนะ แห้งเลยนะทุกคน แต่ตอนนี้ผมโดดไม่ขึ้น โดดไม่ขึ้น เอ เออ โดดไป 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 นี่เห็นไหมมันจะมี candy วางไว้ หรือลูกอมนั่นแหละ เออ ติดเรียกภาษาอังกฤษลูกอมอ่ะทุกคน อ่ะ นั่นไง จนได้ อย่าไปโดนนะเนี่ยไอ้ข้างๆเนี่ยอย่าไปโดนนะผมโดนโชว์เลยเนี่ย เออ แม่ง <laughs> ตามเนี่ยตามมาเรื่อยๆตามมาเรื่อยๆเราก็เดินตามมาเรื่อยๆ <laughs> มาถึงตรงนี้ปุ๊บเราก็ปีนขึ้นไปปีนไป ปีน <laughs> ขึ้นไปอีก ปีนขึ้นไปอีก ปีนขึ้นไปอีก ปีนขึ้นไป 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 ปีนขึ้นไปนี่เดินตามผมมาเลยเดินตามผมมาได้เลย ก็ น่าจะปีนขึ้นไปอีก ปีนขึ้นไป เอ้ยไม่ใช่ผิดทางแล้ว ต้องกระโดดตรงนี้ขึ้น นี่นี่ต้องกระโดดขึ้น กระโดดขึ้น กระโดดขึ้น แล้วกระโดดขึ้นอ่ากระโดดขึ้นไป กระโดดขึ้น นี่ก็จะมีลูกลูกกวาดอยู่ตรงนี้ เราก็เดินตามลูกกวาดไปเลย เดินตามไป ไปอีก ไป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  แล้วก็กระโดดขึ้น จึ๊บจึ๊บจึ๊บ อ่า นี่ น่าจะขึ้นอีกมั้งครับ นี่นี่ขึ้น เออใช่ ต้องขึ้นอีก แล้วก็เหมือนจะกระโดดขึ้นอีก กระโดดได้ไหมอ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ต้องไปทางนี้ โอ้จะรีบไปไหนเนี่ย อันนี้น่าต้องขึ้นอีกรอบหนึ่ง นี่ นี่ ขึ้นไป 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 แล้วก็กระโดดขึ้น ขึ้น ขึ้นรัวๆเลย จากข้างล่างเมื่อกี้นี้กระโดดขึ้นมาเลยฮะ นี่ แล้วเขาจะนั่งอยู่บนนี้ ไม่รู้จะ มันอยู่ตำหอกเลยบนนี้ โอ้ อีคีบด้วย แม่งเป็น อีคีบอีก โอเค เกาะต่อไปก็จะเป็นเกาะซันสโตนนะ โอเคไป เราก็จะไปเกาะของซันสโตน เกาะที่ซื้อหิน enchant ต่างๆ พวกโทเทม เร่งเวลาเช้ามืดอะไรเงี้ยนะครับ โดดไปคุยกับเขาเลย อ๋อ แสดงว่าผมไปรี texture map ตรงนี้มันขึ้นหมดแล้ว โอเค เดี๋ยวผม โอเค เกาะสุดท้ายก็จะเป็นเกาะ N ไอเกาะ enchant นะ โอ้ ขอโทษด้วย ลืมพูดเลย เกาะ enchant ก็อยู่ข้างๆเกาะของ ซันสโตนแล้วมันจะอยู่ข้างๆกันเลยครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่มีอยู่นี่เขายืนอยู่ข้างหน้าทางเข้าเลยฮะ น่าจะ enchant กันอยู่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่เลย เราคุยเขานี่เกาะสุดท้ายเรียบร้อยเสร็จแล้ว หลังจากเราคุยอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ เราก็ไปที่เดิมเลยฮะ กดมาที่เดิมเลย แล้วก็กดวาร์ปมาเลย ภารกิจสุดท้ายให้เราตกปลาให้ครบ สี่สิบห้า ตัวครับ ก็ตกยาวๆครับ ทุกคนตกยาวๆ เออ ลืมบอกว่าถ้าอยากจะตกแบบไวๆก็คนที่ไม่มีเหยื่อก็ใช้เหยื่อนี้นะครับ นี่ลาพิษ speed สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช้เลยแต่ผมจะใช้นี่แหละ โอเค ทีนี้ผมก็ทำครบละ ก็หลังจากที่ทำตกตรงนี้ครบก็เราก็ไปคุยกับเอลตัว เมื่อกี้นี้เลยนะฮะ แล้วก็มาคุยกับคนนี้ได้เลย เรียบร้อย ทีนี้ผมก็จะได้ Elite Crystal Bobber แล้วก็ Elite Helper แล้วก็ Rider Bone นะฮะ นี่เรือ โอ้ น่ารักเดียว <laughs> เป็นเป็ด อืม เป็ดใส่เขากวางเรนเดียร์เออ เจ๋ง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  เอ้ย มีอะไร ลิง ปิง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 ตกปลาในวันนี้จากการหาเรือสองลำทั้งเรือเป็ดแล้วก็เรือของ อันนี้ <laughs> เรือนี้เรือแซนต้านะก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งไว้ในใจกับให้ช่อง AgainDark ด้วยจะห้าร้อย subscribe แล้วก็ขอให้ถึงภายในสิ้นปีนี้ก็ผมจะก็จะดีใจมากๆจะขอบคุณทุกคนนะที่ ติดตามคอนเทนต์ที่ อาจจะน่าเบื่อหรือสนุกสนานไงก็ขอบคุณมากนะกับการที่มากดติดตามกันเยอะๆก็ผมไม่คิดว่าจะ ทำ ช่องอะไรแบบนี้แล้วคนมาชอบผมในการเล่นฟาร์มนี้ก็อาจจะฟาร์มเร็วฟาร์มไวก็ ขอโทษด้วยก็อาจจะมีการฟาร์มไปฟาร์มนอกรอบหรืออะไรยังไงก็ผมขอโทษขออภัยด้วยบางทีผมเล่นมันอาจจะท่านผู้ชมอาจจะไม่ชอบแบบว่าเออ อาจจะแบบว่าชอบผมมาดูเทพเลยหรือว่าพัฒนาไปด้วยกันก็ขอโทษด้วยที่มาไปฟาร์มนอกรอบอะไรอย่างนี้ครับก็ ไม่มีให้ผมเจอคลิปหน้าผมบ๊ายบายครับ see you ครับผมเจอกันคลิปหน้าจ้านะทุกคนทุกคนเจอกันนะทุกคนขอให้ตกได้นอสตาอย่าหลุดเหมือนผมนะเมื่อกี้นี้โอ้ ได้ระดับเกรดเด้นมาไม่เป็นไรเราหลุดไปแล้วเดี๋ยวเราก็ไปรีหาน้ำหนักเอา เป็นออโรราก็ขอให้โชคดีนะ เป็นออโรราด้วย ผมไปตกนอสตาต่อละ เจอกันครับทุกคน บ๊ายบายครับ